สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์รายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นของประจำวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคม การดูดวงก็เป็นการดูโดยภาพรวมไม่ได้การดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมา และทีนี้ถ้าสิ่งที่ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดี ก็ขอให้เป็นถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน แล้วขอแนะนำให้นำหลักธรรมะเช่น หลักพรหมวิหาร 4 หลักอิทธิบาท 4 มรรคมีองค์ 8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินมา นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราดูว่าสิ่งที่ไพ่จะบอกเราในสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรกันบ้าง อันนี้เรามาดูกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ใบที่หนึ่ง พระพุธ กับพระเสาร์ ใบที่สองคืออาทิตย์กับพระพฤหัสบดี ใบที่สามก็คือพระอังคารกับพระพฤหัสบดี งั้นเรามาดูตามหน้าไพ่กันนะคะ หน้าไพ่จะมีอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าเคสไหนในอาทิตย์นี้งานเยอะเนี่ยควรจะต้องใช้ความขยัน ความอดทน การเจรจาที่อ่อนน้อม ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปด้วยดี และอย่างหนึ่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือ ส่วนใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารต่างๆทั้งหลายอ่ะ การเจรจาทั้งหลายเนี่ยนะ มองแล้วว่า ก็จะเป็นไปด้วยดี ก็คือเหมือนกับงานคุณติดต่อไว้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกก่อน แล้วก็จะมีสำหรับบางเคสน่ะที่รอข่าวสารอะไรอยู่อ่ะ ก็จะได้รับ ข่าวสารที่ตัวคุณเองรออยู่ แต่บางเคสต้องบอกก่อนนะ ว่าอาจจะไม่ได้ เพราะเห็นไหมคะ มันยังมีตัวสารที่ บางสารเนี่ยไม่ได้เปิดออก แสดงว่าก็จะมีบางคนที่ได้รับข่าวสาร บางคนก็จะไม่ได้รับนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ต้องรอไปก่อนอย่างเงี้ย ต้องอาศัยการรอไปก่อน เพราะว่าข่าวสารที่ได้มาเนี่ยอาจจะได้มาจากพวก มีคนมาบอก อย่างบุรุษไปรษณีย์มาส่งข่าว หรือได้จากอีเมล หรือได้จากไลน์ หรือได้จาก เพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกว่า รวมถึงใครที่มีความลับอยู่ ระวังความลับจะถูกเปิดเผย และบางเคสเองเนี่ยจะได้ข่าวสาร ของเพื่อนเก่าของคุณด้วย และบางเคสนะก็จะมีการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะคะ และบางเคสก็จะมีการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็มี บางเคสเองก็จะมีการเดินทางไปไหว้พระทำบุญก็มีนะคะ การเงินนี่ก็คือ มองว่าใครที่ไปยื่นกู้น่าจะได้เงินกู้ แล้วส่วนเคสที่เคยให้ใครกู้เงินไปอาจจะได้เงินคืน แล้วก็มีบางเคสน่ะอาจจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ อันนี้ต้องไปดูหน้างานของแต่ละคนนะว่าได้เรื่องอะไร อันนี้ต้องไปดูหน้างานของแต่ละคน และส่วนเรื่องของความรักเนี่ยมองว่า คนมีคู่เนี่ย ก็จะมีคู่ที่ปกติอยู่กันคุยกันด้วย เหตุและผลก็ไม่น่าเป็นหาอะไร ส่วนน่าเตือนของเคสที่ คุยกัน ก็ได้คุยกันด้วยอารมณ์ หรือมีปัญหาเรื่อง การหึงหวงเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะ ถ้ามีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้คุยกันด้วยเหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ อย่าใจร้อน นะคิดว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ และส่วนคนโสดเนี่ยจะเจอคนถูกใจ ถูกใจแบบไหน ต้องไปดูว่าสเปคของแต่ละคน แต่ก็จะมีบางเคสเนี่ยอาจจะมีคนแนะนำให้ แต่อาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูหน้างานนะ ในเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพคือเรื่องของออฟฟิศซินโดรม ความเครียด ฟัน ปาก กระเพาะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ก็เลยบอกว่าสัปดาห์นี้ดูแล้วว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรที่มองว่าจะใหญ่โต ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้างาน ทำแล้วมันมีความเครียดเกิดขึ้น ก็ พักสายตาจากงาน เดินออกไปข้างนอก ไปสูดอากาศบริสุทธิ์สัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้ แล้วก็กลับมาทำงานใหม่อาจจะช่วย ให้หายเครียดได้นะคะ สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า ยังไงขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ